น้องการพี่ขอโทษนะ ขออีกทีนึง น้องน้องน้องการดีหมดแล้วครับ ขอเติมเต็มใจให้เธอ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อ เมื่อกี้ผมถูกพี่ผิด ครับผม อันเนี้ยผมผิดพวกพี่ถูก แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้ก็จำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อนไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมีสิทธิ์ วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้ก็จำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อนไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ อยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขา ไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขา ไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ
ครับครับโอเคครับไปเข้ามาพี่กรณ์พร้อมเลยแล้ว
เซ็นทรัล เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์
พี่หน่อย พี่หน่อยเก็บฉากหนังตะลุงด้วย พี่หน่อย เก็บฉากหนังตะลุงให้หน่อยฮะ อ้วน ซับน้องด้วย น้องร้อน อาชาเลย เดินดีเดินดีอย่าเอางวงไปโดนน้อง อ่ะเดี๋ยวพี่เอิร์ธกับจอยเข้าซ้ายขวาเสียงได้หมดแล้วนะครับ
เสียงกรี๊ดหน่อยนะครับ
เสียงได้หมดแล้วเนาะ
กรี๊ดกรี๊ดได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
กรี๊ดเลยครับ เช็คไมค์ครับผม สวัสดีครับ กันนภัทรพูดครับ วันนี้นั้นนะครับพบข่าวสั้นการเมือง เช้าวันนี้ นายกรัฐมนตรีขึ้นเครื่องบินจบข่าว หยิบเลย ครับ ครับ สวยจัง
เดี๋ยวตอนสัมภาษณ์ขออนุญาตหยุดถ่ายรูปก่อนนะครับชัตเตอร์
สู่รายการ Stage นะครับคุณกันนภัทรอินใจเอื้อคร
เย้ขอบคุณคัรับ
บ
และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยเครื่องสำอาง ซี เอ ครีมเปลี่ยนสีผม ดีแคส และบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
กลับมาแวะเวียน Star Stage ครั้งนี้เป็นงานเพลงซิงเกิลใหม่
ครับ ใช่ครับผม
อัลบั้มใหม่ด้วย
เอ่อยังไม่ใช่อัลบั้มใหม่ครับเป็นเป็นซิงเกิลเฉยๆครับ
อืม แล้วกำลังจะทยอยทยอยมา
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นแนวเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนครับ เพราะว่าเป็น acoustic version ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็แล้วก็การร้องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ครับ
คือต้องมีการ design character เสียงให้มันเข้ากับดนตรีที่มันร้องชัดขึ้น
อืม
ครับ
ก็เพราะมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะ ต้องบอกว่าน้องกันเป็นคนคุณภาพของวงการ จริงๆทำงานมากี่ปีแล้วคะ
สามปีครับ
สามปีแต่ว่าทำครบหมด
ใช่ครับ
ไม่นานเนอะ
ทุกอย่างแล้วนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นละครเวที ละครทีวี ซิทคอมถ่ายแบบเดินแบบ
ร้องเพลง
ครับ
ทุกอย่างเลยเยอะมากๆ
อย่าง
ถ้าถามถึงงานที่ตัวเองชอบมากที่สุด
ถ้าถามว่าชอบมากที่สุดจริงๆชอบหลายอย่างมากครับ แต่ว่า
ค่ะ
ก็คงจะไม่ลืมสิ่งที่ทำให้เรามีวันนี้ สิ่งที่ทำให้ทุกคนมารักกันวันนี้ครับผม อย่าง
นี่
ชอบการร้องเพลงที่สุด
อืม
ชัดเจนนะถ้าเกิดมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดนะหรือทำแล้วมันเขินๆหน่อยมีบ้างไหมคะ
ก็มีนะครับ อย่างเป็นพิธีกรนะครับ
เคยลองเป็นแล้วใช่ไหม
ก็อยาก เคยแล้วครับ แต่ว่าอยากลองเป็นพิธีกรคู่กับพี่จอยดู
แล้วเป็นไงบ้าง นี่ เป็นรายการอื่นนะ เป็นรายการอื่นนะ
ผมแซวเล่น
นะครับแต่ว่าในแง่ของของการเล่นซิทคอมอะจังหวงจังหวะหรืออะไรเงี้ยจริงๆเป็นคนร่าเริงไหมเพราะว่าในการ
อือฮึ
เล่นเล่นละครคือมันจะต้องแบบถ้าเป็นเป็น comedy อย่างเงี้ยมันจะต้องจังหวะได้
ครับ จังหวะต้องตีกลองให้เป็นเลยอันดับแรกต้องเรียนกลองก่อน
นี่ ขอบคุณมาก
ผมล้อเล่นคือคือจังหวะเนี่ยจะต่างกับจากละครยาวแล้วก็ละครเวที
อืม
ซึ่งจะต้องมีมีจังหวะที่แบบรับส่งมุกกับกับคนที่เราเล่นด้วยกันครับก็ต้องก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมด้วย
อืม อืมครับผมดูทำงานมาเยอะแล้วก็ทำงานดีทุกงานเลยเป็นเพราะกำลังใจดีหรือเปล่า
โอ้ขอบคุณครับ มากครับผม
ไม่ได้หมายถึงแฟนคลับนะ
อ้าว
แฟนคลับเขาเยอะอยู่แล
เขาหมายถึงว่ากำลังใจที่เป็นรักที่เป็นข่งเป็นข่าวรับปริญญาก็เอาดอกไม้ไปให้เขา
้ว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม
ครับ
กำลังใจดีครับ
อ่า
ก็ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่เป็นกำลังใจให้เราอยู่แล้ว
อื
นะครับ
หลายคนเลยเหรอ
ม
หมายถึงว่าเพื่อนที่เป็นแบบเพื่อนสนิทกันแต่ว่าฉัตรก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเรานะครับแล้วก็
อ๋อ เขาพูดเขาเองนะ ไม่รู้หมายถึงใครเลย
พี่ยา ผมมองตาพี่ก็รู้แล้วครับ
จริงพี่ยังไม่รู้เลยนะว่าใคร
<laughs> นี่
จริงปะเนี่ย พี่
<laughs>
ตัดตัดออกไหม
คือน้องชา
ไม่สรุปเขาเป็นกำลังใจให้เราหรือเราเป็นกำลังใจให้เขา
สนิท
ซึ่งกันและกันครับ
นี่และ
สนิทที่สุดไหมอ่ะ
เออ
ก็สนิทที่สุด นิดนึงครับผม นิดนึง
<laughs> เอาง่ายๆนิดนึงอะแต่มันเยอะกว่าคนอื่นเอาอย่างงี้ก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าเรื่องที่อยากจะถามเพราะหลายๆคนก็บอกว่าฟังมาคือกระแส คนหนึ่งก็เป็นคนพิเศษสนิทมากกว่าคนอื่นนิดนึงอีกด้านหนึ่งก็เป็นแฟนเพลงแฟนคลับเขาบอกว่าแบบแฟนคลับไม่อยากให้เรามีความรักไม่อยากให้มีแฟนอะไรอย่างนี้จริงป่ะ
ครับ
จริงจริงไหมคะ ไม่จริง มีแฟนได้ไหมคะน้องการมีแฟนได้ไหมคะ
มีมีทั้งจริงและไม่จริงตกลงไงเนี่ยฮะ
มีได้ไหมคะ
ตกลงมีมีมีได้ไหม
ได้ไหมคะ
แล้วต้องเป็นใคร
ได้ ใครก็ได้
แล้วถ้าเป็นเราก็ดีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ผมจะบอกว่าจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยไม่สำคัญครับอยู่ที่ว่าผมเนี่ยไม่มีทางมีพวกคุณแน่นอน
ค่ะ
นี่ ครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่าสรุปว่าถ้าถ้าเขามีแฟนโอเคไหม
ไม่โอเค
เออไม่โอเค
ผมตอบแทนเลยว่าไม่โอเค
เออแต่ถ้าการรักใครรักเขาด้วยไหม อย่าโกหกนะ เออแต่ดูแบบทำไมบอกอย่าโกหกนะมันดูเหมือนเสียง
คือต้องบอกว่าคือแฟนคลับเขาก็รักเรามากนะ
ครับ
อืม
เราจะแบบมีห่วงบ้างแต่ว่าคือการก็ต้องโตขึ้นทุกวันใช่ไหมการต้องมีแฟนแหละการสามารถที่
ครับผม อืม
อืม
จะบอกแฟนคลับยังไงได้บ้างให้เขาเข้าใจในความเป็นเรา
ผมคิดว่าความผูกพันแหละครับที่เราที่เราได้รู้จักกันมาสามปีแล้วก็คิดว่าน่าจะมีต่อไปเรื่อยๆสามปีสี่ปีห้าปีจนกระทั่งแบบแก่เฒ่ากันไป
อืม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าความผูกพันเหล่านี้แหละครับที่ทำให้เราเข้าใจกันเองโดยที่เราไม่ต้องแบบเฮ้ยไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าใช้ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล
ค่ะ
นะครับก็
เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
แล้วก็รวมถึงแฟนคลับเยอะๆแบบนี้ก็เลยกำลังจะมีเป็นคอนเสิร์ตเพื่อจะรวบรวมแฟนคลับคนคิดถึงเร็วๆนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับผมนะเป็นผลงานล่าสุดครับกับคอนเสิร์ตเดี่ยวที่มาที่จะมาถึงในในเร็ววันนี้ครับกับ
ครับผม เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่สองใช่ไหม
ครั้งที่สองในชีวิตครับกับกันแมนโชว์คอนเสิร์ตนี
นี
โปรโมทนิด่นึงวัน่ไหนอะไรยังไงทราบไหมคะ
จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์อารีนาชั้นแปดครับแล้วก็จะมี
ครับ
ค่ะ
การขายบัตรได้แล้วครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาก็สามารถซื้อหาได้เลย
ครับ มีอะไรพิเศษพิเศษไหมหรือว่าแบบแขกรับเชิญหรืออะไรเงี้ย
คุณจะได้ฟังในเพลงที่ผมไม่เคยร้องมาก่อน
อ่า
เพลงที่เคยร้องก็ได้ฟังแต่ว่าโชว์พิเศษพิเศษเนี่ยมีขึ้นแน่นอนการเต้นการเต้นนี่แบบ
ค่ะ
นี่
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ต้องไปจองบัตรไว้เลย
ครับผม ครับผมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมก็แฟนคลับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ตามไปเชียร์แล้วก็รวมถึงอีกหลายหลายงานทั้งการแสดงละครแล้วก็รวมถึงเรื่องราวของการร้องเพลงด้วย
ใช่ค่ะสุดท้ายให้ฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ครับก็ขอฝากผลงานกับซิงเกิลใหม่ครับผมครึ่งใจครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์ครับหรือว่าที่
นี่
iTunes Store ก็ได้นะครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตเดี่ยวครับผมกับกันแมนโชว์คอนเสิร์ตครับจะมีขึ้นวันที่
ครับผม
สิบสี่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับที่ Central World Live Arena ชั้นแปดครับผมก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาทุกวันนี้ซื้อได้แล้ว
ครับผม นี่ครับผมนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับแวะเวียนมาที่ Star Stage อัปเดตงานใหม่ๆแล้วก็เพลงดีๆให้เราได้ฟังกันขอบคุณกันนภัทรครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มอบเป็นอีกหนึ่งกำลัง
ครับผม ขอบคุณครับ ผมอัปเดตเพลงดีๆจากกันนภัทรไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าความอลังการใน Star Stage รอคุณอยู่ครับ
ครับครับเรียบร้อยครับ